กับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชุติวัฒน์สุวริพงศ์นะครับหรือเรียกกับผมว่าอาจารย์พิชังก็ได้นะครับรายวิชานี้นะครับประกอบไปด้วย 4 เรื่องย่อยนะครับก็คือเรื่องของการทำความรู้จักกับคอมพิวเตอร์นะครับในความรู้ส่วนนี้นะครับผู้เรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบหลักของคอมพิวเตอร์นะครับประเภทของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ประโยชน์ของการใช้คอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็เรื่องที่2นะครับก็คือเรื่องของการใช้เมาส์และคีย์บอร์ดนะครับอุปกรณ์ทั้ง2อย่างนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้ทุกท่านนะครับสามารถควบคุมคอมพิวเตอร์ได้นะครับโดยเมาส์จะใช้ในการคลิกแล้วก็การทำคำสั่งต่างๆนะครับแล้วก็การใช้คีย์บอร์ดนะครับในการพิมพ์ข้อมูลนะครับแล้วก็ใช้คำสั่งพิเศษนะครับในการป้อนข้อมูลได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วนะครับแล้วก็เรื่องที่3นะครับก็คือเรื่องของการใช้งาน ขั้นพื้นฐานของ Windows นะครับเราจะเรียนรู้วิธีการเปิดปิดเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับการจัดการกับไฟล์และโฟลเดอร์นะครับหรือเราเรียกว่า ไฟล์ข้อมูลกับแฟ้มข้อมูลนั่นเองนะครับแล้วก็การจัดการสิ่งเหล่านี้จะทำให้เรา ทำงานอย่างเป็นระบบมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายครับก็คือเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ทำอย่างไรให้ใช้อย่างปลอดภัยนะครับท่านจะได้ทำความรู้จักนะครับการใช้อินเทอร์เน็ตก็คือ เชื่อมต่อนะครับกับระบบเครือข่ายออนไลน์นะครับแล้วก็เรียนรู้วิธีการใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับเป็นการป้องกันภัยคุกคามนะครับทางออนไลน์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับก็ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวนะครับในวิชาเหล่านี้เดี๋ยวเราไปพบกับเนื้อหาเต็มๆกันครับสวัสดีครับ